คลิปนี้จะเอาบรรยากาศจบการศึกษาเมื่อเดือนกุมภามาฝาก อนุบาลของเกาหลีก็คือยูชิวอนนะคะ ที่เห็นก็คือซอนเซงนิมเป็นครูประจำชั้น พาเข้าแถวแล้วก็เดินเรียงออกมา เยนาอยู่หน้าสุดเพราะว่าชื่อขึ้นต้นด้วยเคียกก็คือเป็นเหมือนกอไก่บ้านเราอะค่ะ
증서를 수여함. 2024년 2월 20일 꿈나무 유치원장.
ทำความเคารพผอ.
입니다. 돌아서 인사.
แล้วก็หันมาทำความเคารพผู้ปกครองข้างหน้า
자리로 돌아가 주세요. 김국찬 어린이 앞으로 나와주세요.
เยนาเหมือนเหนื่อยๆนะ แต่จริงๆแล้วเขาคงเขินๆต่อมาก็เป็นการแสดงไวโอลีน
น้อง แหละ
ไวโอลีนอันนี้ก็คือที่โรงเรียนเขาก็จะสอนทุกวันวันละนิดวันละหน่อย จนพอวันจบก็คือเป็นเพลงที่ใช้ปิดท้ายในวันจบการศึกษาของน้องเขานั่นแหละค่ะก็มีเล่นไวโอลีน มีร้องเพลง แล้วก็มีเป็นประกอบท่าทางเวลาร้องเพลงด้วย แม่ก็ดูเยนา แล้วก็เหมือนซึ้งอะไรก็ไม่รู้
น้ำตาร่วงไปหลายหยดมาก
สุดท้ายก็จะมีการมอบรางวัลดีเด่นของแต่ละคน
แล้วก็
ถ่ายรูปร่วมกับเพื่อนๆ เยซอนก็เข้าไปแจมกับพี่สาวหลายรูปเลย ส่วนอันนี้เป็นครูประจำชั้นของเยนานะคะ จะมี2คน แล้วก็รูปสุดท้ายก็จะเป็นถ่ายกับเพื่อนๆ
ช่อดอกไม้ที่เห็นนั้นก็คืออัปป้าซื้อเตรียมมา
ฝากเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆจะมาลงอีกนะ